นิมนต์เพื่อที่ให้โยมไปฉันข้าวฉันปลาอะไรที่ไหน
ครับ โอ้ คุณโยมเป็นยังไงบ้าง ฮะ อะไรดีไหม โอ้โหน้ำตาผ่านหน่วยเลยทำไมล่ะ <laughs> เออยังอะไรนะ ยอดเยี่ยมกระเทียมดองนั่นนะ สงสัยจะต้องตักเทียมแล้วนะคุณแม่ เออ สุดยอดเนาะ ประทับใจไหม เออประทับใจอีหลี <laughs> อีหลีอีหลอภาษาฝรั่งเศสนะคุณโยม อีหลีอีหลอในภาษาฝรั่งเศส เออเขาไปไปโซเลกันประจำเนาะนั่นนะ เออเมื่อกี้นี่ <coughs> ใช่ไหมพอแบ่งกลุ่มออกมาเนาะโอ้โหเห็นเลยใช่ไหม นู่นนั่นนี่โอ้มันอยู่ในวิถีเราเลยนะ อยู่หลายเรื่องมันอยู่ในวิถีเราเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ดึง ไม่ได้ดึงออกมาเป็นระบบ มันอยู่ในวิถีเราเท่านั้นแหละเพราะมันมันไม่ไกลจากตัวเรา มันอยู่ในวิถีของเราเพียงแต่ว่าเราเอามาจัดทำยังไงที่จะก่อให้เกิด ประโยชน์กับพระศาสนาประโยชน์กับตัวเองทุกอย่างอยู่ที่ความ balance เนาะ พอดี balance เหมาะเจาะ คำเดียวกันเท่านั้นแหละ พระพุทธเจ้าว่าใช้คำว่ามัชฌิมา มันอันเดียวกัน มันอันเดียวกันเลย แล้วก็ เนี่ย สบายใจไหมตอนนี้ สบายใจมีความสุขใช่ไหม นี่คือนิพพาน นิพพานนะนี่คือนิพพานนะ นิพพานแปลว่าอะไร สเย็น นิพพานแปลว่าเย็นนิพพานเป็นภาษาบาลี แปลว่า เย็น ภาษาพื้นๆชาวบ้าน ไฟมันร้อนๆ ไฟมันเย็นลงเขาก็ว่าไฟถ่านมันนิพพาน คนดื้อพยศ คนไหนดื้อพยศแต่หายดื้อพยศ คนนั้นก็ นิพพาน นางกีสาโคตมี ไปเลือกตอนนั้นเลือกคู่ เจ้าชายสิทธัตถะเลือกไปแล้วไปช้ากว่าเขา เพราะว่า เจ้าชายสิทธัตถะเลือกไปแล้ว นางก็เลยชมเชยเจ้าชายสิทธัตถะว่า คนอย่างเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยนะ ใคร เป็นพ่อเป็นแม่ คนนั้นก็ นิพพาน ใช่ไหม เย็นใจได้วางใจได้ คุณสนอ เป็นเป็นสามีไม่ใช่ภรรยาเขาไป เป็นสามีของใครภรรยาก็นิพพานก็เย็นใจไไม่ออกนอกลู่นอกทางแน่นอน <laughs> นะ อืม ปล่อยมือฮะปล่อยมือได้ ถ้ามอบให้โยมคนนี้ดูแลเรื่องนี้ปล่อยมือได้ครูบาอาจารย์สบายใจไหม นิพพานเลยไม่ต้องกังวล ไม่อย่างนั้นครูบาอาจารย์ไม่นิพพานนิพพานไม่ได้โอ้นอนผวาผวาอยู่เสียหรือเปล่า เออเนี่ย เรียกว่า ทุกคน อยู่ที่ไหนก็ต้องมีนิพพานเนี่ยคนนี้เป็นพ่อเป็นแม่ ก็ลูกก็นิพพานได้อะไรอย่างเงี้ย เป็นสามีใครสามีเป็นสามีของใครภรรยาก็เย็นใจได้ แต่ ใช่ไหมแต่สำหรับพระพุทธเจ้าแล้ว กิเลสดับ คือ นิพพาน สูงสุดไหม ความหมายสูงสุดคำเดียวกันแต่พระพุทธเจ้า มาสูงสุดเลย มาในความหมายสูงสุดคือนิพพานคือดับกิเลส นี่คือความหมายสูงสุดของพระพุทธเจ้าแต่ทุกขั้นตอนของชีวิตเราต้องการนิพพานทุกคน ต้องนิพพานคือเย็นใจต้องมีความสุขต้องเย็นใจทุกคนนะจริงไหม จริงไหม ทำไมเบาจังอ่ะ นะเพราะฉะนั้น เห็นทางนี้ยืนรอรู้อาตมาไม่รู้เรื่องอะไรนะ นะ ก็ ก่อนที่จะนะปกติโปรแกรมจะอยู่ที่ สิบเจ็ดนาฬิกา นะ โยมจะได้ไปทานอะไรทานข้าวเย็นใช่ไหมเมื่อกี้ที่บอกฉันเย็นเหมือนกันนะทานอย่างนั้นพระพุทธเจ้าก็ไปฉันร้อนๆก็แล้วกัน โยมฉันทานเย็นพระพุทธเจ้าทานร้อน อ้าวก็ขอบคุณครับท่านอาจารย์ดรพระครู อาจารย์โยน นำเสนอให้พวกเราได้ออกมานำเสนอกลุ่มเนาะสุดยอดมากแล้วก็ สรุปปิดท้ายโอ้โห ให้พวกเราได้ นิพพาน <laughs> ไป เพราะว่า เรามายาวใช้เวลายาวนานก็ไปก่อนจะพักผ่อนก็เห็นคุณบอยเขามาไม่รู้เอาอะไรมาอย่าให้พระคุณเจ้าได้ออกมาตรงนี้นะคุณโยมนะ เอาเป็นว่าให้ยกให้คุณบอยแล้วก็หลังจากนั้นก็ ไปตามทางก็แล้วกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตพระอาจารย์หน่อยครับ เพราะว่าผมแอบเฉลยไปแล้วครับว่าพระอาจารย์เป็นคนแต่งบนเครื่องบิน บนเครื่องบินบินไปไหนครับ
บอกเวลาพร้อมเจ้าค่ะ
อ๋อจำไม่ได้เลยตอนนี้สิบหกเดือนสองนี่ เดือนกุมภาพันธ์ไม่รู้จำไม่ได้
ไม่ธรรมดา
<laughs>
ไปอินเดีย
ใช่
อ่าน่าจะไปอินเดียนะ
เออจำไม่ได้เพราะว่าพระเดชพระคุณท่านบอกว่าท่านจะได้เพลงนี้ให้ทำรูปนาก็เลย บอกแล้วแต่มันจะมา มันมาเมื่อไหร่ก็เขียนเมื่อนั้นมันมาบนเครื่องบินก็เขียนบนเครื่องบินตรงนี้
ครับที่เราพิมพ์แจกไปได้ทุกท่านแล้วใช่ไหมครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเรามาซ้อมก่อนก่อนที่จะไปรับประทานอาหารเนาะ